สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนทำ ข้าวหุงมะเขือเทศ ข้าวที่เราจะใช้วันนี้เนี่ยเป็นข้าว basmati เนาะถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ ส่วนผสมในการ หุงข้าวมะเขือเทศหรือข้าวหุงมะเขือเทศ ข้าวเนี่ยเราใช้เป็นข้าว basmati ล้าง สะเด็ดน้ำให้เรียบร้อย ชุดสำหรับทำข้าวหุงมะเขือเทศ เนยเราใช้เป็นเนยจืด ขิง ใบกระวาน ป่วยกั๊ก ลูกกระวานเขียว กานพลู อบเชย เกลือแกง มะเขือเทศ เริ่มทำนะครับเราก็จะแช่ข้าวไว้ แช่ข้าวเนี่ยก็แช่ธรรมดาเนาะพอเราล้างสะเด็ดน้ำข้าวเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ข้าวมาแช่น้ำ แช่ประมาณนี้นะครับท่วม แช่ไว้ครึ่งชั่วโมง ข้าวพอเรา แช่น้ำครบครึ่งชั่วโมงเราก็จะสะเด็ดน้ำอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเราก็จะเริ่มหุงข้าว ใส่ข้าวเข้าไป แล้วก็ใส่ขิง ป่วยกั๊ก อบเชย กานพลู ใบกระวาน ลูกกระวานเขียว ใส่เกลือแกง ใส่เนย จากนั้นใส่มะเขือเทศ จากนั้นเติมน้ำ วันนี้เนี่ยผม หุงข้าว4 กระป๋องเนาะกระป๋องก็คือกระป๋องตวงข้าว ผมก็จะใส่น้ำไปที่เลข5ก็คือเหมือนเราหุงข้าวกับหม้อหุงข้าวไฟฟ้าทั่วไปนั่นแหละครับ จากนั้นก็คน ที่เราคนเนี่ยเราคนดูว่าเกลือละลายแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับแล้วเวลาคนเทคนิคก็คือให้คุณคนไปทางเดียวกันอย่าคนไปคนกลับนะเม็ดข้าวจะหัก จากนั้นก็เอาไปหุง ข้าวสุกแล้วนะครับ เราก็จะ เขี่ยข้าวหรือเรียกว่าคุยข้าวตอนคุยเนี่ยใช้ตะเกียบเนาะ เหมือนกับเป็นการคลุกมะเขือเทศที่สุกแล้วกับข้าวทั้งหม้อ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การ ทำข้าวหุงมะเขือเทศเนาะ สีสันสวยงามกลิ่นหอม เมื่อกี้ตอนที่ข้าวดีดอ่ะ ผมปล่อยทิ้งไว้10 นาทีนะครับแล้วผมค่อยมาเปิดฝาหม้อเนาะ แล้วก็เริ่มขั้นตอนการเขี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้าวหุงมะเขือเทศ และแกง butter chicken วันนี้นะครับจะชิมคู่กันเนาะก็เริ่มชิมจากข้าวหุงมะเขือเทศก่อน ชิมข้าวเปล่าๆนี่เลยครับ กลิ่นหอมหอมเนย กลิ่นหอมนะครับรสชาติก็จะมีรสชาติ ของ มะเขือเทศนิดๆแต่โดยรวมก็คือจืดนี่แหละเหมือนข้าวเปล่า เราก็จะกินคู่กับ แกง butter chicken หรือแกงไก่เนยเนาะ ก็เลือกไก่มา1ชิ้นนะครับ ชิ้นเล็กๆนะครับ พอกินคู่กันแล้ว อร่อยมากๆเลยครับ แกง butter chicken เนี่ยจะมีรสชาติเข้มข้น มีกลิ่นหอมหอมของเนย หอมของเครื่องเทศเนาะรสชาติจะเป็นรสชาติเค็มนิดๆนำที่เหลือก็จะเป็นรสชาติมันๆกลมกล่อมมากๆครับ ลองทำดูนะครับ แล้วถ้าทำแล้วส่งการบ้านใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมให้คำแนะนำเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สำหรับคนที่ชอบกินแกงกะหรี่ ติดใจในรสชาติของแกงกะหรี่สไตล์อินเดียและปากีสถานอยากทำแกงกะหรี่เป็น หรืออยากทำแกงกะหรี่ ไว้เป็นเมนูเพิ่มในร้านของคุณ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะเรียนที่ไหน ผมขอเสนอคอร์ส ทำแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเอง ซึ่งเป็นคอร์สเรียนออนไลน์คุณจะได้เรียนทำ แกงเนื้อน้ำมันแกงกะหรี่ไก่ แกงกะหรี่แพะแกงดานแกงมัสมั่นไก่แกงมัสมั่นเนื้อ แกงกุรุมาเนื้อแกงกุรุมาไก่ โรตีนานข้าวเนยพิเศษของแถม เรียนหุงข้าวบริยานี่ เรียนทำอาจารย์โยเกิร์ตเรียนทำอาจารย์แตงกวา เรียนทำน้ำพริกมะเขือเทศ ผมลงเป็นคลิปวิดีโอไว้ในกลุ่มปิด คุณจะดูตอนไหนก็ได้ ดูซ้ำกี่รอบก็ได้ สงสัยตรงไหนถามได้ตลอด ทั้งหมดที่พูดมาราคา 990 บาท พิเศษสมัครวันนี้ อยู่ที่ 279 บาท สนใจสมัคร inbox เข้ามาที่เพจชารีฟคาน ดาดูเคน สวัสดีครับ